เรื่องของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาประกาศกักตัว แล้วก็ต้องของดงานหน้าจอชั่วคราวด้วยนะคะ เพราะว่าได้ไปร่วมงานกับผู้กำกับโฆษณาท่านหนึ่งที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ ต้องกักตัวทันทีหลังพิธีกรคนดังพี่หนุ่มกรรชัย ได้ไปลงเสียงโฆษณาที่สตูดิโอแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกับผู้กำกับที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ โดยพี่หนุ่มก็ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ค่ะ บอกว่าเพิ่งได้รับแจ้งจากผู้กำกับท่านนั้นว่าติดโควิด สิบเก้า จึงได้ไปปรึกษาอาจารย์หมอหลายท่านนะคะ ถามถึงโอกาสในการติดเชื้อ ซึ่งก็พบว่าน้อยมากค่ะ เนื่องจากตัวเขาเนี่ยก็ใส่แมสสองชั้นนะคะแล้วก็เจอกันเพียงไม่นาน เบื้องต้นเจ้าตัวก็ได้ทำการ swab ตรวจหาเชื้อด้วยตัวเองแล้วนะคะ ผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อค่ะ แต่ก็ต้องขอพักการจัดรายการทุกรายการออกไปก่อน เพื่อกักตัวสังเกตอาการ ไปฟังเสียงพี่หนุ่มกันค่ะ
ตามกฎกติกาตามมาตรฐานตามมาตรการต่างๆนานาที่ออกมา ผมเองก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ พักพักงานนะครับในการที่ ต้องสังเกตอาการตัวเองนะครับว่าได้รับเชื้อหรือเปล่า วันที่สิบสี่ผมจะไปตรวจ พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งว่าผมได้รับเชื้อหรือเปล่า นะครับก็หวังในใจว่าจะไม่ได้รับเชื้อนะฮะเพราะผมเองก็ดูแลตัวเองที่สุดแล้วนะใส่หน้ากากอนามัยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเพราะฉะนั้นก็เลยมาเรียนแจ้งตรงนี้นะครับว่า ผมเองเนี่ยอาจจะขออนุญาต หายจากหน้าจอไป แต่เจ็ดวันข้างหน้านะฮะอาจจะมีการตรวจดูอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าผมเนี่ยเอ่อเอ่อเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เดี๋ยวจะมา มารายงานให้รู้เรื่อยๆกันแล้วกัน นะครับ